แรงบันดาลใจนะคะสำคัญมากที่สุดนะคะที่จะทำให้คุณเองเนี่ยมีแรงกำลังใจในการทำอะไรก็ได้ในโลกใบนี้ จอยรินเองนะคะมีแรงบันดาลใจก็คือครอบครัวค่ะ จอยรินเป็นลูกสาวคนโตนะคะ อยากที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของครอบครัวดีขึ้น หลายๆครั้งนะคะ เรารู้สึกท้อหลายๆครั้งเรารู้สึกเหนื่อย แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องมองกลับไปนั่นก็คือว่า คนที่เขารอคอยความสำเร็จของเราอยู่นะคะ นั่นก็เป็นแรงเชื้อเพลิงที่สำคัญมากที่ทำให้คุณสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ในโลกใบนี้ให้ประสบความสำเร็จ ใครก็ตามนะคะที่กำลังท้อกำลังถอยอยู่ตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าคุณต้องกลับไปหาแรงบันดาลใจนะคะ หลายๆคนแรงบันดาลใจอาจจะคือลูกที่อยู่ที่บ้าน อาจจะคือคุณตาคุณยายคนที่เลี้ยงคุณมา หรือเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่รอคอยความสำเร็จจากคุณอยู่นะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องรวยล้นฟ้าหรือไม่จำเป็นจะต้อง มีอะไรที่ perfect มากพอ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญนั่นจริงๆก็คือคุณจะต้อง กตัญญูค่ะ ความกตัญญูเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องมีการน้อมรำลึกถึงบุคคลที่ เป็นบุคคลที่มีพระคุณกับเรานะคะ จะทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปมากขึ้นไปกว่าอีก การทำเพื่อตัวเองเนี่ยบางทีอะแรงผลักดันมันไม่มากพอ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำเพื่อคนอื่นอะนะคะ คุณลองตั้งเป้าหมายเพื่อคนอื่นดูสิ รับรองว่าคุณจะมีแรงมีพลังมากกว่าคนอื่นมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ คือจอยรินใช้มาแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ทำให้เรา Mission Complete ในทุก ในทุกๆกิจกรรมในทุกๆเป้าหมายที่เราวางไว้ การทำเพื่อคนอื่น การทำเพื่อคนที่เรารัก การทำเพื่อคุณพ่อคุณแม่ การทำเพื่อครอบครัวของเรานะคะ มันทำให้มีเป้าหมาย มีพลังใจ มี passion ที่มากพอในการที่คุณจะทำงานเลยค่ะ